คุณเคยรู้สึกอยากตะโกนใส่หน้าใครสักคนไหม ตอนที่เขาดูถูกคุณใส่ อารมณ์ใส่คุณพูดจาไม่ให้เกียรติ หรือทำราวกับว่าคุณไม่มีคุณค่าอะไรเลย ถ้าคุณเคยเป็นแบบนั้น คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อคุณ เพราะวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 8 จิตวิทยาโต้กลับคนที่ทำให้เราโกรธ แบบที่ไม่ต้องใช้คำหยาบไม่ต้องใช้เสียงดัง แต่ใช้ความสุขุมความเหนือชั้นและวุฒิภาวะ เพื่อให้คนที่คิดว่าเขาชนะคุณ แพ้ใจตัวเองอย่างเจ็บลึกและเงียบงัน ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเอาชนะอย่างสง่างาม โดยไม่ลดตัวลงไปเท่าเขา ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจพลังของการควบคุมอารมณ์ มากกว่าการระเบิดมันออกไป 1. ยิ่งโกรธยิ่งเสียเปรียบเปลี่ยนความโกรธให้เป็นพลังสงบที่ทรงพลังกว่า ความโกรธไม่ใช่ศัตรูหากเรารู้จักควบคุมมันอย่างถูกวิธี แต่เมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความโกรธควบคุมเราเมื่อนั้น เราแพ้ ความโกรธเป็นอารมณ์ดิบตามธรรมชาติที่ติดตัวมนุษย์มาแต่กำเนิด มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง เช่น เมื่อเราถูกล้ำเส้น ถูกเอาเปรียบหรือถูกทำร้าย แต่จุดสำคัญคือไม่ใช่ทุกครั้งที่ความโกรธจะให้ผลลัพธ์ที่ดี ในทางตรงกันข้ามความโกรธที่ไม่ผ่านการกลั่นกรองมักนำไปสู่ความเสียหายทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ลองคิดดูว่า คุณเคยเผลอพูดอะไรแรงๆเวลาที่กำลังโกรธแล้ว ต้องมาเสียใจทีหลังไหม คุณเคยตะคอกใส่คนที่รักเพียงเพราะความขุ่นเคืองชั่ววูบหรือไม่ คุณเคยรู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่พูดแบบนั้นหรือเปล่า คำตอบของหลายคนคือ เคย และนั่นแหละคือผลลัพธ์ของการที่ความโกรธชนะเรา จิตวิทยาในข้อนี้ต้องการชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่ยอมเสียเวลาเพียงไม่กี่วินาที เพื่อควบคุมอารมณ์ตนเองได้ จะประหยัดเวลาอีกมากมายในอนาคตในการไม่ต้องขอโทษเสียใจหรือแก้ไขสิ่งที่พังเพราะความโกรธ การจะเหนือกว่าใครไม่ใช่ด้วยการเสียงดังหรือแข็งกร้าวกว่า แต่คือการควบคุมตนเองได้เหนือกว่าเขา เพราะในขณะที่อีกฝ่ายตะโกนด่าพูดรุนแรงใจร้อน เรากลับตอบด้วยสติคำพูดที่ไตร่ตรองแล้ว และแววตาที่มั่นคงไม่หวั่นไหว คนทั่วไปอาจมองว่าการนิ่งเฉยไม่โต้กลับคือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วมันคือความแข็งแกร่งแบบสงบ เป็นการประกาศให้รู้ว่าฉันควบคุมตัวเองได้แม้ในสถานการณ์ที่ถูกยั่วยุที่สุด ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือคนที่ให้ความโกรธครอบงำจิตใจ พวกเขาโวยวายด่าทอฟาดฟันและสุดท้ายกลับรู้สึกแย่กับตัวเองในภายหลัง ประเภทที่สองคือคนที่ให้สตินำอารมณ์ พวกเขาเงียบแต่มั่นคงพูดช้าแต่คำพูดมีพลังไม่เร่งไม่ร้อนแต่เข้มแข็ง คนแบบนี้มักชนะใจคนอื่น โดยไม่ต้องเอาชนะด้วยเสียง จิตวิทยาแนะนำว่าหากเรากำลังโกรธอย่างรุนแรง ให้เลื่อนการตอบกลับออกไป10 วินาที เพราะใน10 วินาทีนั้นสมองส่วนเหตุผลจะกลับมาทำงาน แทนที่สมองส่วนอารมณ์ที่เดือดปุดๆอยู่ตอนนั้น และถ้ารู้ตัวว่า10 วินาทียังไม่พอ จงเดินออกจากสถานการณ์นั้นก่อนทันที ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะคุณกล้าเลือกสติแทนอารมณ์ สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการเอาตัวรอดจากความเสียหายที่ไม่จำเป็น จำไว้อีกอย่างว่า ในทุกสถานการณ์ที่คุณควบคุมตัวเองได้คุณกำลังควบคุมสถานการณ์นั้นอยู่เงียบๆ ไม่มีใครสามารถทำให้คุณดูแย่ได้หากคุณไม่ลดตัวลงไปเอง ไม่มีใครทำให้คุณเสียศักดิ์ศรีได้หากคุณรักษามันไว้อย่างสง่างาม บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยคือคำตอบที่เสียงดังกว่าคำด่าทั้งหมด และการยิ้มเล็กๆขณะถูกยั่วยุคือหมัดเด็ดทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด 2. คำพูดที่ถูกคิดมาแล้ว ดังกว่าคำตะโกนที่ไร้สาระ ในเวลาที่คุณรู้สึกโกรธที่สุด คุณอาจอยากพูดอะไรบางอย่างที่สะใจ อยากตอบกลับให้เขาหน้าชาอยากพูดคำแรงๆ เพื่อระบายความรู้สึกของตัวเอง แต่ในจิตวิทยาระดับสูงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คำพูดหยาบคาย แต่คือคำพูดที่สงบเยือกเย็นแต่เฉียบคมและมีเหตุผล ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายกำลังใช้อารมณ์ใส่คุณ การตอบโต้ด้วยอารมณ์กลับไปก็เท่ากับคุณลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกับเขา ผลคือไม่มีใครชนะมีแต่คนเสียศักดิ์ศรี แต่หากคุณหยุดเพื่อคิดก่อนพูด คุณจะเลือกคำที่แหลมคมโดยไม่หยาบคาย คุณจะโต้กลับอย่างเหนือชั้นโดยไม่ต้องใช้เสียงดังหรือคำหยาบเลยแม้แต่นิดเดียว จิตวิทยาพิสูจน์ว่า เมื่อคนเราโกรธสมองจะดึงข้อมูลที่มีอยู่มาใช้โดยเร็วที่สุด ซึ่งก็คือพฤติกรรมเดิมๆที่เราเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นการด่าการเถียงการประชดหรือการพูดเสียดสี และส่วนมากเป็นคำพูดที่ไม่ได้ผ่านการคิดก่อนพูด นั่นคือเหตุผลที่คำพูดตอนโกรธมักทำให้เรารู้สึกเสียใจภายหลัง ในทางกลับกัน ถ้าคุณฝึกให้ตัวเองคิดก่อนพูดเสมอโดยเฉพาะตอนโกรธ คุณจะกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลในทุกบทสนทนา ไม่ใช่เพราะเสียงดังที่สุด แต่เพราะคำพูดคุณมีน้ำหนัก ที่สุด ลองสังเกตคนที่มีภาวะผู้นำจริงๆ เขาไม่เคยตะโกนไม่เคยด่าทอ แต่คำพูดเขากลับทำให้คนต้องหยุดฟังและไตร่ตรอง เพราะทุกคำถูกคัดมาแล้วอย่างเฉียบแหลม การพูดน้อยแต่หนักแน่น ดีกว่าพูดเยอะแต่ไร้สาระ บางครั้งคำพูดแค่ประโยคเดียว เช่น ผมเสียใจที่คุณเลือกใช้วิธีนี้กับผม หรือขอบคุณที่แสดงให้เห็นว่าผมตัดสินใจไม่ผิด สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามชะงัก และรู้สึกอายโดยที่คุณไม่ต้องด่าเขาเลยด้วยซ้ำ นี่คือพลังของคำพูดที่ผ่านการคิดแล้ว มันเปลี่ยนสนามอารมณ์ให้กลายเป็นสนามปัญญา และคุณจะเป็นผู้เล่นที่เหนือกว่าเสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจำคือ การควบคุมคำพูดได้หมายถึงคุณควบคุมผลลัพธ์ได้ คำพูดทุกคำจะพาคุณเข้าใกล้ปัญหาหรือห่างจากปัญหา จะเพิ่มศัตรูหรือสร้างความเคารพ ดังนั้น ก่อนจะตอบโต้ใครให้คุณหยุดถามตัวเอง3 ข้อ คำพูดนี้จำเป็นต้องพูดไหม คำพูดนี้จะทำให้เรื่องดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าพรุ่งนี้กลับมาอ่านคำพูดนี้อีกครั้งคุณยังรู้สึกดีกับมันไหม หากคำตอบคือ ไม่แน่ใจ หรือ ไม่ แสดงว่าคุณยังไม่ควรพูดต่อนนี้ และจำไว้อีกหนึ่งอย่าง ยิ่งคนตรงหน้าพูดรุนแรงมากเท่าไรคำพูดของคุณยิ่งต้องนิ่งและแน่นมากขึ้นเท่านั้น เพราะเป้าหมายของคุณไม่ใช่แค่ระบาย แต่คือยกระดับคุณค่าของตัวเอง 3. อย่าปล่อยให้อารมณ์ชี้นำจงให้อุดมการณ์นำหน้าเสมอ ในทุกสถานการณ์ที่คุณกำลังโกรธ คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักไปข้างหน้าโดยแรงอารมณ์ มันเหมือนมีไฟในใจที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่ง ไม่ว่าคำพูดจะทำร้ายใครหรือไม่ ตราบใดที่พูดแล้วสะใจก็พร้อมจะพูดทันที แต่นี่คือกับดักของคนทั่วไป พวกเขาใช้อารมณ์เป็นพวงมาลัยนำทางชีวิต ผลก็คือขับรถไปตกเหวครั้งแล้วครั้งเล่า เสียเพื่อนเสียโอกาสเสียความน่าเชื่อถือ และบางครั้งเสียทุกอย่าง แต่หากคุณเลือกให้อุดมการณ์นำหน้า คุณจะรู้ว่าทุกคำพูดทุกการตอบโต้มีผลสะท้อนกลับเสมอ ไม่ใช่แค่สะท้อนใส่เขาแต่สะท้อนภาพลักษณ์ของคุณด้วย ถามตัวเองให้ชัด คุณอยากเป็นคนประเภทไหน คนที่ใครพูดอะไรก็กระโจนใส่เหมือนสิงโตไร้สติ หรือคนที่แม้ถูกยั่วยังคงยืนอยู่บนหลักของตัวเอง พูดด้วยความคิดไม่ใช่ความโกรธ เดินด้วยหลักการไม่ใช่อารมณ์ นี่แหละคือจุดต่างของคนที่มีน้ำหนักกับคนที่เบาจนปลิวตามลมปากคนอื่น จิตวิทยาชี้ว่า คนที่ตอบสนองโดยใช้อุดมการณ์ไม่ใช่อารมณ์ จะได้รับความเคารพระยะยาว แม้จะดูเงียบกว่านิ่งกว่าแต่เมื่อเขาพูดหรือแสดงออกอะไร ทุกคนจะหยุดและฟังเพราะรู้ว่าคำพูดนั้นผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว ไม่ใช่แค่พ่นอารมณ์ตามใจ ลองนึกถึงบุคคลที่คุณเคารพ คุณจะเห็นว่าพวกเขาไม่เคยวู่วาม แม้จะถูกท้าทายแรงแค่ไหน เขายังนิ่งพูดช้าชัดถ้อยชัดคำ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาน่าเกรงขาม แต่คนที่โกรธง่ายปากไว ใจร้อน มักจะดูน่าสงสารมากกว่าน่าเคารพ เพราะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีหลักอะไรเลย ใครพูดอะไรก็ไปตามนั้นถูกชักใยง่ายเหมือนหุ่น ดังนั้น อย่าปล่อยให้ใครมาควบคุมปากและควบคุมมือ คุณผ่านปุ่มอารมณ์ จงควบคุมมันไว้ด้วยอุดมการณ์ที่มั่นคงในตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติคุณมีหลักว่าฉันจะไม่ลดตัวลงไปเถียงกับคนไร้เหตุผล พอมีใครมาด่าคุณโจมตีใส่คุณ คุณจะยิ้มแล้วบอกตัวเองว่าไม่เข้าเกณฑ์ไม่ควรเปลืองพลังงาน นี่คือการตัดสินใจจากอุดมการณ์ไม่ใช่จากอารมณ์ หรือหากคุณมีหลักว่าฉันจะไม่ปล่อยให้ความโกรธพาฉันทำสิ่งที่เสียใจทีหลัง เวลาที่โกรธคุณจะเลือกเดินหนีนิ่งเงียบหรือพูดแค่พอประมาณ เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียคุณค่าในวันพรุ่งนี้ จิตวิทยาระดับสูงคือการใช้ความคิดระดับบน ควบคุมแรงกระตุ้นระดับล่างที่มาจากอารมณ์ชั่ววูบ เหมือนนักมวยที่ถูกต่อยแรงแต่ไม่แก้ด้วยการเบี่ยงกลับ เขารู้ว่าถ้าใช้เทคนิคดีพอเขาจะตอบโต้ได้อย่างเหนือชั้น และคู่ต่อสู้จะหมดแรงไปเอง ชีวิตก็เช่นกัน หากคุณยึดหลักยึดอุดมการณ์ คุณจะไม่เพียงรอดจากสถานการณ์เลวร้าย แต่ยังโตขึ้นในสายตาคนรอบข้างด้วย 4. จงใช้ความเงียบเป็นอาวุธที่มีคมที่สุด เมื่อใครสักคนพยายามยั่วยุคุณ ใส่อารมณ์โจมตีดูถูกหรือพูดจาทำร้ายคุณ ธรรมชาติของคนทั่วไปคือ อยากตอบโต้ทันที เพราะความโกรธจะผลักให้คุณอยากเอาชนะอยากลบคำพูดนั้น อยากให้เขารู้ว่าคุณไม่ยอม แต่จิตวิทยาอันเฉียบคมจะบอกกับคุณว่า บางครั้งคำตอบที่ทรงพลังที่สุด คือความเงียบ ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการควบคุมพลังอารมณ์ไว้ในกำมือ และแสดงให้เห็นว่าคุณเหนือกว่าไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการไม่ลดค่าตัวเองลงไปเล่นเกมนั้น จำไว้ให้ขึ้นใจ คนที่เสียงดังที่สุดมักเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในใจ เพราะเขาต้องพยายามตะโกนเพื่อปกปิดความกลัวความขาดความมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่คนที่นิ่งกลับน่าเกรงขามกว่า เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขารู้ว่าตัวตนพูดได้ดังกว่าคำพูด ในหลายสถานการณ์ ความเงียบทำให้คนที่พยายามโจมตีคุณรู้สึกอึดอัดมากกว่าการเถียงกลับ เพราะเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการเขาต้องการเห็นคุณโกรธ แต่คุณกลับนิ่งราวกับว่าเขาไม่มีค่าพอจะดึงความรู้สึกใดๆจากคุณได้เลย นั่นต่างหากคือชัยชนะ ยิ่งคุณนิ่งยิ่งเขาเดือด ยิ่งคุณไม่แสดงอารมณ์ยิ่งเขาสะท้อนกับตัวเองว่าทำอะไรลงไป บางครั้งการเงียบของคุณคือกระจก ให้เขาส่องเห็นความน่ารังเกียจของตัวเอง คนฉลาดในทางจิตวิทยาจึงไม่ตอบสนองในทันที แต่ดูอาการ ว่าอีกฝ่ายพูดเพราะต้องการทำร้ายหรือเพราะสื่อสารจริง หากเขาเพียงแค่ต้องการระบายความเกลียด การโต้ตอบมีแต่จะทำให้คุณตกหลุมที่เขาขุดไว้ ความเงียบของคุณในช่วงเวลาเหล่านี้ จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์ของคุณ เพราะทุกสายตาจะจับจ้องว่าใครควบคุมตัวเองได้ดีกว่า และคุณจะเป็นผู้ชนะแม้จะพูดเพียงคำเดียว หรือไม่พูดเลย ลองนึกภาพนักพูดที่เฉียบคม เขาไม่ใช่คนที่พูดเยอะแต่เป็นคนที่หยุดพูดในเวลาที่คนอื่นคาดไม่ถึง ความเงียบนั้นทำให้คำพูดก่อนหน้าทรงพลังขึ้น และทำให้ผู้ฟังเงี่ยหูฟังมากขึ้นในทุกคำที่เหลือ เช่นเดียวกับสถานการณ์โกรธ ถ้าคุณนิ่งได้ในตอนที่ใครสักคนคาดว่าคุณจะระเบิด ความเงียบของคุณจะกลายเป็นสนามพลังที่กดดันเขากลับ โดยที่คุณไม่ต้องใช้เสียงแม้แต่นิดเดียว และนั่นคือศิลปะของการเหนือกว่าแบบไม่ต้องต่อสู้ ย้ำอีกครั้งเงียบไม่ใช่การยอม แต่คือการเลือกว่าอะไรคุ้มค่าพอจะให้เราพูด คุณไม่ได้เงียบเพราะแพ้แต่เงียบเพราะคุณรู้ว่าคำพูดของคุณมีค่า และจะไม่ใช่เพียงเพื่อแลกกับความสะใจชั่ววูบ จำไว้เสมอว่าคำพูดที่ดีที่สุดบางครั้งคือการไม่พูดอะไรเลย และคนที่ควบคุมความเงียบได้ดีคือคนที่ควบคุมทุกสนามอารมณ์ได้อย่างแท้จริง 5. ใช้คำถามกลับอย่างผู้มีปัญญาแทนการตอบโต้ด้วยอารมณ์ เวลาเราถูกใครบางคนพูดจาดูถูกเหยียดหยาม หรือพยายามก่อกวน สัญชาตญาณแรกที่เกิดขึ้นในใจคือ อยากสวนกลับให้สาสม เราอยากใช้คำพูดตอกหน้าเขาอยากให้เขารู้ว่า เราไม่ยอมให้ใครมาหยามกันง่ายๆ แต่นั่นคือจังหวะที่เรากำลังจะตกหลุมพรางของอารมณ์ เมื่อคุณตอบกลับด้วยอารมณ์คุณไม่ได้แสดงความเหนือกว่า แต่คุณแค่ลดตัวเอง ให้เท่าคนที่พยายามกวนประสาทคุณเท่านั้นเอง จิตวิทยาเชิงปัญญาจะสอนให้คุณเปลี่ยนจากการตอบโต้เป็นการถามกลับอย่างสุขุม คำถามที่ดี สามารถทำให้คนหยุดชะงัก สามารถเปลี่ยนเวทีของการทะเลาะให้กลายเป็นเวทีที่คุณควบคุม และที่สำคัญทำให้คนที่พยายามก่อกวน เริ่มรู้สึกอึดอัดกับตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากมีคนพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงแดกดันว่า เออ ทำแบบนี้อีกแล้วไม่เคยฉลาดเลยนะ แทนที่จะเถียงกลับว่า แล้วแกล่ะฉลาดนักเหรอ คุณอาจตอบกลับด้วยคำถามสงบๆ เช่น คุณคิดว่าแบบไหนคือฉลาดสำหรับสถานการณ์นี้เหรอครับ คำถามนี้ไม่เพียงแค่ไม่แสดงความโกรธ แต่ยังโยนความคาดหวังกลับไปให้คนพูด เขาต้องอธิบายเขาต้องตอบเขาต้องคิด และนั่นทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาแค่เพราะอารมณ์ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลย หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง หากมีใครพูดจาวิจารณ์คุณแบบแรงๆ เช่น แต่งตัวแบบนี้ใครจะเอาไปทำงานด้วยวะ คุณอาจเพียงถามกลับเบาๆ ว่า คุณคิดว่าเสื้อผ้ามีผลกับความสามารถแค่ไหนครับ คุณไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้สวนกลับ ไม่ได้ประชด แต่คุณใช้คำถามให้เขาสะท้อนกับคำพูดของตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของอีกฝ่ายคือ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำให้คุณเดือดได้ แต่เขากลับต้องมาอธิบายเหมือนถูกย้อนกลับอย่างเหนือชั้น การใช้คำถามในลักษณะนี้ เป็นจิตวิทยาที่แสดงให้เห็นว่า คุณไม่ใช่คนที่อยู่ในเกมการทะเลาะแต่คุณคือคนวางกระดานนั่นเอง คุณแสดงออกว่า ฉันรับรู้สิ่งที่คุณพูดนะแต่ฉันจะไม่ให้สิ่งนั้นลากฉันลงไปด้วย คำถามที่ดีในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ไม่ใช่คำถามประชด ไม่ใช่คำถามเสียดแทง แต่เป็นคำถามที่เปิดเผยความไม่มีเหตุผลของอีกฝ่าย ด้วยน้ำเสียงสุภาพ นี่คือทักษะที่ผู้คนระดับผู้นำใช้กัน เพราะคำถามสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากความร้อนแรงให้กลายเป็นการคิดอย่างมีเหตุผล และเมื่อใครถูกบังคับให้คิด เขาจะหยุดใช้อารมณ์ ทันที ยิ่งคุณใช้คำถามได้อย่างสงบ คุณจะยิ่งควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น เพราะคำถามที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้คุณไม่ต้องใช้อารมณ์ แต่ยังทำให้คุณดูเฉียบคมทรงพลัง และมีวุฒิภาวะสูงกว่าอีกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด ในจิตวิทยาการสื่อสาร การถามกลับด้วยคำถามเชิงเหตุผลยังแสดงว่าคุณเปิดใจ แม้คุณจะถูกโจมตีแต่คุณเลือกจะฟังอย่างมีสติ ซึ่งนั่นทำให้คุณยิ่งดูมีเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้าง อย่าลืมว่าคนที่เอาชนะได้ในสนามอารมณ์ ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุดแต่คือคนที่คิดได้ก่อนพูด และควบคุมเกมได้ด้วยคำถามเพียงคำเดียว 7. ยิ่งอีกฝ่ายใช้อารมณ์เรายิ่งใช้เหตุผล เพื่อทำให้เขารู้สึกด้อย โดยไม่ต้องพูดคำหยาบในสถานการณ์ที่มีคนพูดจาแย่ๆใส่เราหรือพยายามยั่วยุให้เราโมโห สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำโดยไม่รู้ตัวคือสวนกลับทันทีด้วยอารมณ์ เพราะมันรู้สึกสะใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับตรงกันข้ามมันไม่ได้ทำให้เราเหนือกว่า มันแค่ทำให้เราดูไม่ต่างจากเขา แต่หากเราหยุด แล้วใช้เหตุผลตอบแทนการใช้อารมณ์ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งการทำให้คนโกรธรู้สึกโง่ในความโกรธของตัวเอง โดยไม่ต้องแต่คำหยาบแม้แต่คำเดียว ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติมีคนพูดใส่คุณว่า แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรก็ผิดไปหมด คนทั่วไปอาจสวนว่า แล้วแกละดีนักหรือ อย่ามาทำเป็นเก่งไปหน่อยเลย แต่คนที่ใช้จิตวิทยาเหนือชั้นจะตอบกลับด้วยเหตุผลนิ่งๆ ว่า อาจเป็นไปได้ครับที่ผมทำผิดในบางเรื่องแต่ถ้ามีอะไรที่ผมควรปรับปรุงยินดีรับฟัง เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เพียงประโยคนี้ไม่ต้องด่ากลับไม่ต้องพูดประชด แต่เชื่อหรือไม่ว่า มันทำให้คนพูดรู้สึกเหมือนกำลังตะโกนใส่กำแพง รู้สึกโง่ที่โวยวายอยู่คนเดียว รู้สึกอับอายที่ตัวเองใช้อารมณ์ใส่คนที่ตอบกลับอย่างมีเหตุผล นี่คือจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก เพราะมันทำให้คนที่กำลังอยู่เหนือกว่าทางอารมณ์ กลายเป็นคนที่ดูต่ำกว่าในพริบตาเดียว ขณะที่คนที่ใจเย็นกว่า กลายเป็นคนที่น่าเกรงขาม โดยไม่ต้องยกเสียง จำไว้ว่าคนที่ใช้อารมณ์ใส่คุณไม่ได้ต้องการเหตุผลจากคุณจริงๆ แต่เขาอยากเห็นคุณเดือด อยากเห็นคุณโกรธ อยากเห็นคุณตกลงไปในกับดักของเขา แต่หากคุณใช้เหตุผลตอบกลับแบบนิ่งๆ เขาจะรู้ทันทีว่าเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกด้อยลงเอง อีกจุดสำคัญคือเมื่อคุณใช้อารมณ์ตอบแทน เขาจะไม่ฟังสาระที่คุณพูด แต่ถ้าคุณใจเย็นใช้คำที่มีเหตุผลพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม้เขาไม่อยากฟังก็จะรู้สึกเกรง แม้เขาไม่เห็นด้วยก็จะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง แม้เขาอยากเอาชนะก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับเขา เพราะจิตวิทยาของการใช้เหตุผลนั้นไม่ได้เอาไว้ชนะการโต้เถียง แต่เอาไว้ชนะใจคนด้วยการทำให้เขารู้ว่า เขาไม่สามารถลดคุณให้ลงมาอยู่ในระดับที่เขาอยากลากคุณไปได้ แน่นอนว่าการใช้เหตุผลท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคุณฝึกได้มันจะเป็นเกราะที่แกร่งกว่าการโต้กลับทุกคำพูดแสบๆ และมันจะกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ติดตัวคุณไปตลอดว่า คุณคือคนที่มีวุฒิภาวะไม่ใช่แค่แก่กว่าแต่เหนือกว่า 8. ไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องอธิบายให้คนที่อยากแค่เอาชนะแต่จงเงียบให้เขาแพ้ใจตัวเอง หนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนที่ทำให้เราโกรธไม่ใช่การพูด ไม่ใช่การอธิบาย ไม่ใช่การโต้เถียง แต่คือความเงียบ ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายพูดจาร้ายแรงใช้อารมณ์ด้อยค่าคุณหรือพยายามหาเรื่อง โดยเฉพาะเมื่อคนเหล่านั้นไม่ได้ต้องการคำอธิบายจริงๆแต่แค่อยากเอาชนะ ทุกคำอธิบายของคุณจะกลายเป็นเชื้อไฟ ทุกการเถียงของคุณจะกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณยังควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เมื่อคุณเลือกเงียบ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ทรงพลังว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครที่ไม่มีวุฒิภาวะฟัง คนที่โกรธคนที่พยายามยั่วยุมักต้องการอย่างเดียวคือความสนใจ แต่เมื่อคุณเงียบเขาจะเริ่มสงสัยว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ทำไมคุณไม่สวนกลับ ความเงียบนั้นจะค่อยๆกัดกินเขา เปลี่ยนจากความมั่นใจในชัยชนะ กลายเป็นความสับสน และในที่สุดกลายเป็นความอับอายที่ตัวเองพยายามแสดงอารมณ์อยู่ฝ่ายเดียว การเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ในทางจิตวิทยาการเงียบคือการปฏิเสธการมีส่วนร่วมในสนามที่เขาสร้าง คุณกำลังบอกว่า สนามแห่งอารมณ์ต่ำๆแบบนี้ฉันไม่เล่นด้วย และทันทีที่คุณไม่เล่นด้วย คนที่ตั้งใจจะชนะก็จะพ่ายแพ้เพราะเขากำลังเล่นอยู่คนเดียว ลองสังเกตดูคนที่ใจร้อนใจเร็วชอบพูดมากมักกลัวความเงียบ พวกเขาจะเริ่มพูดไม่เป็นคำพูดซ้ำพูดแรงขึ้น เพราะต้องการให้คุณพูดบ้าง แต่ยิ่งคุณเงียบเขาจะยิ่งไม่มีเป้าหมาย เหมือนนักมวยที่เหวี่ยงหมัดใส่อากาศ สุดท้ายเขาจะเหนื่อยและเสียสมดุลไปเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาหลังความเงียบคือการชนะใจคนรอบข้าง ในสถานการณ์ที่มีคนเห็นเหตุการณ์ เมื่อคุณเงียบอย่างสุขุมไม่เถียงไม่ด่า คุณจะกลายเป็นคนที่น่าชื่นชม ในขณะที่อีกฝ่ายจะดูเหมือนคนไม่มีเหตุผล แม้แต่คำพูดของเขาก็จะฟังดูไร้ค่าไปเอง จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณอยากพูดอะไรตอบโต้ลองถามตัวเองก่อนว่า ฉันพูดเพราะอยากเคลียร์หรือแค่อยากชนะ ถ้าเป็นอย่างหลังจงหยุด เพราะไม่มีใครชนะจากการพยายามเอาชนะคนที่ไม่ฟัง แต่คุณจะชนะจากการไม่ต้องเล่นเกมเดียวกับเขาเลย แม้บางครั้งความเงียบจะทำให้คุณดูอ่อนแอในสายตาคนบางคน แต่ในระยะยาวมันคือความแข็งแกร่งที่เปล่งออกมาจากภายใน คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ใช่คนไม่มีความรู้สึก แต่คือคนที่เลือกแล้วว่าจะไม่ให้คนอื่นกดปุ่มเขาได้ง่ายๆ จิตวิทยาทั้ง 8 ข้อนี้ ไม่ได้สอนให้คุณเก็บอารมณ์จนบีบคั้นตัวเอง แต่สอนให้คุณเลือกทางโต้ตอบที่สูงกว่า เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ และคนที่สงบในวันที่ใครหลายคนสั่นไหว คือคนที่โลกนี้ยกย่องให้เป็นผู้นำ อย่าเสียพลังกับคนที่ไม่ฟังอย่าแลกศักดิ์ศรีกับคำพูดถูกๆ และจงใช้ความเงียบความสุขุมและจิตวิทยา เป็นอาวุธในการตอบโต้คนที่ไม่เคารพคุณ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันด้วยสติปัญญาและวุฒิภาวะ